ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เปิดศักราชปี 2569 ทบทวนดูว่าตลอด 365 วันของปี 2568 ได้ระยะทางอะไร หรือได้แต่ย่ำอยู่กับที่ เพราะมีบางคนพาให้ย่ำอยู่อย่างนั้น เวลาเคลื่อนผ่านชีวิตทุกวัน เผลอแป๊บเดียวเวลาเดินมาข้ามปี ชีวิตที่เคยมีแผน มาวันนี้ต้องเลื่อนออกไป เพราะฉันไม่พร้อมเดินทาง ที่ที่มีcomfort zone มันถูกเสพติด ถ้าออกจากจุดนี้ความปลอดภัยจะอยู่ตรงไหน ภารกิจที่น้อยนิดถูกใช้เป็นข้ออ้างไม่ทำฝันให้เป็นจริง ชีวิตที่ยืนเฉาอยู่อย่างนั้น มาวันนี้สมัครใจยืนอยู่กลางห้องที่ว่างเปล่าต่อไป อะไรก็กลัวไปหมด เกิดขึ้นกับคนกลัว คนกลัวจะไม่ทำแต่จะใช้ปาก คนไม่กลัวจะทำจะไม่พูด เพราะเบื่อเสียเวลา และคนไม่กลัวก็จะไม่ปรารถนาให้ใครที่โง่กว่ามาฉุดรั้ง เวลาแห่งความทะเยอทะยานจึงไม่ถูกรบกวนแม้แต่น้อย การงานที่คั่งค้างสำเร็จลุล่วงทั้งหมด ไม่มีดินพอกหางหมู โลกของคนฝันถึงความสำเร็จ เยอะเลยที่ฝันไปเรื่อย ไม่เคยตรวจสอบตัวเองว่า มีความคิดมีพฤติกรรมที่เป็นพิษ ทุกค่ำวันยุ่งกับเรื่องคนอื่น คนอื่นฉุดรั้งชีวิต เพราะเธอแท้ๆ ฝันของฉันจึงแท้ง เธอเป็นต้นเหตุให้ฉันเป็นแบบนี้ สัจธรรมความจริงนี้คนโทษคือคนไม่ดี เขาไม่รู้จักตัวเองเลยว่า กาลเวลาจะกระชากหน้ากากของเขาออกมา คนดีจะถูกเฉลยเป็นคนไม่ดี หาที่ปรึกษาที่ใช่แล้วคุณจะชนะ